รถผ่อนถูกไม่น้อยๆสภาพ
เออ
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ จะหาที่ไหนได้นะ
ต้อง MG สาม คันนี้แล้วจ้า
เออมาหาเราสองคนสิจ้าบอกเลยว่าเอกสารไม่ยุ่งยากขออย่างเดียวอย่าติดแบล็คลิสต์ก็พอ
ถูกต้องแล้ว
ดันทุกเคสแน่นอน
ครับผม
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับบัวระใบใบบัวสามสิบแปดจ้า
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องเดอร์ซิงจ้า
เออมือนี้เอารถรุ่นยางมาฝาก เอฟ ซี เนาะ
MG สาม นะคะ หนึ่งจุดห้า ดี ปี สิบเก้า ยี่สิบ เด้อ
เปิดราคาขายที่
สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท
ออกรถกับเราวันนี้นะใช้เงินออกรถแค่
เอาไปเลยศูนย์บาทครับผม
เออแล้วก็ที่สำคัญนะคะยังมีโปรโมชั่นช่วยผ่อนตั้งหลักตั้งตัวอีก
หกเดือน
หกเดือนแรกผ่อนแค่
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
หลังจากนั้นนะคะปีหน้าฟ้าใหม่นับไปเลยหกเดือนปีห้าปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกไหม
หกเดือน เออ ใช่แล้ว
เออค่อยไปผ่อนราคาเต็มอยู่ที่
หกพันหนึ่งร้อย บาทครับผม
ครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูรถกันเลยนะคะ เอ็ม จี คันนี้สีขาวรถเพิ่งเข้าน้องเอิญ
ใช่แล้ว
ก็ถ้ามีริ้วรอยร่องรอยไม่ต้องซีเรียสนะ
กระจังหน้าแบบนี้เลย ใช่
เราให้เห็นแบบนี้ดีกว่าเราให้เห็นแบบเราทำมาแล้ว
น็อตเดิมนะคะ
เออ
ระบบเบรก เอ บี เอส จ้า มอกงมอกอยู่ครบหมดเลย
จ้า
สเกิร์ตรอบคันคันนี้
ครับ
แล้วก็ล้ออลอยติดรถมานะคะ แบบนี้แหละสวยแล้ว
ใช่หรือว่าถ้าจะเปลี่ยนก็แล้วแต่ลูกค้าเลยทักมาได้เลย
ใช่ คันนี้เลขไมล์แค่ เก้าหมื่น นะคะ มีวิทยุให้เกียร์ออโต้นะคะ ระบบเป็น manual เนาะ กระจกเป็นไฟฟ้าหมดเลยจ้า
เออสวยๆนะคะแผ่นพงแผ่นเพจยูครบนะพี่น้องเป็นเก๋งหาประตูบอพับได้นะอ้าวสำหรับผู้ใดสนใจอยากจับอยากจองนะคะเดี๋ยวให้น้องเอิญฝากช่องทางการติดต่อนะจ้า
เออ ช่องทางสีฟ้านะคะ ลิงก์ไลน์เบอร์โทรปักหมุดให้อยู่ด้านบน ส่วนสีแดงอยู่ด้านล่างนะคะ แล้วก็สีดำเนาะ เอส ซี ซี Motor เอส เค เอส ซี ซี Motor สอง เบอร์โทรอยู่ด้านล่างโทรได้ add ได้ได้จ้า
ต่างจังหวัดไม่ต้องมา
ถ้าสัญญาให้ถึงที่
ส่งเลยฟรีข้างหน้าบ้าน
รับรถแน่นอนจวด
แก้ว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 